เห็นบ่ หาว่ามันดอกบักใหญ่เลยข้างขวามือ
ขวามือ
เฮ้ย เซียนหาเห็ด
เอา ข้อยก็บ่เห็น
ป๊าด เห็ดถ่านจังได๋คือกระดกกระเดือ แต่ยัง
โอ้ย พูด
เฮ้ย
อ้า เหยียบ
เหยียบ เอาละเว้ย เซียนเก็บเห็ดเหยียบเห็ดฮ้องแอกเลย เอาละวะ
โอ้ย ผู้หนึ่งเห็นหม่องหนึ่งเนาะ
เอาละวะ คักแท้เซียนหาเห็ด โอ้ย เห็ดมื้อวานเหยียบแปะแลบแสบเลย โอ้ย โอ้ย คือคักแท้วะ เอ้ย เห็ดมันกำลังตูมนะมื้อวานนี่ บื้ย สุดยอด เบิด หมุน เอา หมุนเข้าไป เอ้ย เอาหมุนเข้าไป เอา
บ่จักสิริพรจอมหมุน
เอ้ย หาเห็ดนี่เป็นเรื่องม่วนไปแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ <laughs> โอ้ย ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมวิดีโอ บ่ว่าท่านจะเบิ่งจบหรือบ่จบก็ขอขอบคุณหลายๆ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็เก็บเห็ดอีกแล้วครับ สนั่นสะเนืองเลย เอ้ย
เจ้าฮู้บ่ ข่อยนอนข่อยก็ยังเห็นหน้าเจ้าแล้วได้เห็ดถ่าน
<laughs>
กินคักหลายมื้อ
เอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ ดอกตุ้มๆ อยู่นี่ เหยียบแปะแบบแสบเลย
โอ้ย หมอลำดีซ่า เหยียบเห็ดข่อยมุ่น
ห่วย บ่เห็นเนาะ ว่าบ่เป็นเลย
เดี๋ยวไปสู่แม่เตือน ยังแม่เตือนอยากได้เห็ดถ่าน
บ่ ห่วย ได้ก็แซ่บแล้ว เห็ดถ่านม่อนกินแซ่บแท้เด้ มันบ่ดอกแข็ง ดอกมันนิ่มๆ นี่แม่นเบิดได้แม่มึง นี่แม่นเบิดนี่ มีแต่เห็ดอีหลีเด้นี่ เปิดท่านผู้ชมอีหลีเด้อ ม่วนผมเว้าเล่นเด้อพี่น้อง มันออกเป็นหมู่ใหญ่เลย แม่นเบิดเลยนี่ ปื๊ด คือคักแท้ปาด พุ้นน่ะเดียว พุ้น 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 บื้ย เต็มตาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นแนวนี้
มื้อนี้ล้นแท้มื้อนี้
โอ้
บ่เต็มซื่อๆ มื้อนี้ล้นค่ะ
โอ้ คักแฮง คักแฮง ฮะ
โอ้โห เอาไปทันหมด
บ่เดี๋ยวเนาะ บ่ทันเบิดเด้ คันเบิ่งดีๆ บ่ทันเบิดเด้น่ะ
ผู้ใดตาดีเบิ่งซอยแหน่เด้อพี่น้อง
เอ้ย เซียนเก็บเห็ด
ตาข่อยตอนนี้ไปทางข้างทางแล้วล่ะ
เห็นใบไม้เป็นเห็ดไปเบิดแล้วเด้พี่น้อง ขนาดนอนอยู่เฮือนยังคิดเห็นเห็ดเด้ บ่ได้คิดเห็นผัวเด้ <laughs> โพดเว้ย แม่นเบิดแล้วต้นดอกคุมุคุมิมัน
เฮ้ย ดอกคุมุ
ฮะ ใบไม้ตุ้มๆ ขึ้นเคลียร์เบิ่งโลด นั่นแม่นอีหลี <laughs> ข่อยว่าบ่ ใบไม้ตุ้มๆ ขึ้นน่ะเคลียร์เบิ่งโลด ก็ยังว่าแม่นเลย เอ้ย
พี่น้อง เบิ่งหยังเด้อ
เปิดผ้าม่านกัง
เมื่อวานมันหลอดสายตาหมู่ข่อย
ก็นั่นติล่ะ
มื้อนี้มันจนบานบักใหญ่
ปาด
โอ้ย
มันหลอดสายตาได้จังได๋วะ
เมื่อวานมันหลอดสายตาไปได้จังได๋ มื้อนี้ดอกใหญ่เปิดเจอเลย
โอ้ย คือโพดคือโพดแท้วะ มันคือคักแท้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องได้มาเก็บเห็ดนำเด้ ผมบอก
แนม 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 หา หา
ผมบอกเลยเดี๋ยวปีบเลยล่ะ เฮ้ย คักหลาย เอากะย่างเบิ่ง ตามใจที่มันออก สุดยอด การเก็บเห็ดมื้อนี้พี่น้อง เป็นยังไง เยอะไหม
พี่น้อง เดี๋ยวสิริพรสิเล่นมายากลให้เบิ่งเด้อ อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ
บึ้ย
เด้เด้ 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 เบิ่งมายากลสิริพรพี่น้อง
บึ้ย
เออ เว้ย เป็นจังไดมายากลข่อย เอ้ย อยู่เป็นพ่อแม่ลูกเลยนะคะทุกคน หนึ่ง เห็ดไข่ได้นี่พี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกงามๆ เลยค่ะ เอ้ย หมาน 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 หมาน